ด่วนเลยใกล้เต็มแล้วกับคอร์สเรียนการซ่อมบิ๊กไบค์แห่งเดียวในประเทศไทย เรียนกับความสดใสสว่างไสวที่มอรังสิตรับประกันด้วยชีวิตว่าเรียนที่นี่มีความสุขกว่าที่ไหนๆ การเรียนการสอนทำได้จริงฝึกจริงพร้อมความรู้และความเข้าใจ ถ้าเรียนไม่เข้าใจมาเรียนใหม่ได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายพูดง่าย ๆ ว่าเรียนฟรี เครื่องยนต์ให้นักศึกษาใช้ สอง คนต่อเครื่องยนต์ หนึ่ง ลูก ไม่ต้องแย่งกันให้หูลู่มีทุกแบบทุกเครื่องยนต์ให้เราเรียนจนจบมาก็เซียนพร้อมเปิดร้านทำรถได้ อุปกรณ์การเรียนอย่างดีพร้อมคำสอนจากผู้มีประสบการณ์บนโลกกว้างในสายธารของบิ๊กไบค์ชั้นนำในประเทศไทย หาเรียนไม่ได้ที่ไหนต้องที่นี่โทรจองด่วนๆเลยนะครับทุกท่านรับแค่รุ่นละ ยี่สิบ คน เรียนกันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ใครคิดว่าทำงานอยู่จะมาเรียนได้ไหม บอกเลยว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ของคุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้ได้ทำในสิ่งที่รักตลอดไป มาเรียนกันให้ไวยังไงก็คุ้มค่า ถ้าคุณพร้อมจะทำด้วยการเรียนที่เน้นการทำจริงบนความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจะลดเวลาครูพักลักจำลงได้มหาศาลข้อมูลใหม่ใดๆจะมีการเรียกอัปเดตมาเรียนฟรีไม่ต้องไปควานหากันให้ทุกข์ทรมาน เรียนแล้วพร้อมเปิดร้านได้มีใบประกาศให้ เรียนที่นี่มีแต่คนเขาต้องการตัว เรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นเป็นเวลา สิบแปด สัปดาห์ สอนตั้งแต่ตั้งไข่จนถึงจูนรถให้แรงสะใจ พิเศษ คอร์สนี้นั้นเพิ่มเติมเนื้อหาเรื่องการทำตลาดสร้างตัวตนบนโซเชียลมีเดียด้วย วิชานี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังจากประสบการณ์จริง โทรสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นให้นี้ รีบๆจองกันเข้ามานะครับพี่ๆ รับแค่รุ่นละ ยี่สิบ คน แล้วพบกัน สวัสดีครับ